ใส่นี้
ต้อนรับปีใหม่คนใหม่ เป็นคนที่ทำอาหารเก่งขึ้น เมนูทะเลถังกันนะคะ มีวิธีการเลือกกุ้งก็คือ ตัวไหนถูกใจเอาตัวนั้นแหละ แล้วก็จะมีปูอันนี้ด้วยนะคะ กุ้งแม่น้ำสองกิโลค่ะ ต้องเอาหัวออกก่อน เอาปากมันออกจบ จบ อุ้ยมีไข่ปลาหมึกไข่ หอยก็แค่ล้างให้สะอาดก็พอค่ะ มีเด็กๆมาช่วยทีมฟุตซอลของเรา เดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกัน เราก็จะนึ่งไปพร้อมกับตะไคร้แล้วก็โหระพาใส่ไปด้วย มันจะได้ช่วยดับกลิ่นคาวใช่ไหมใช่ นึ่งหอยแมลงภู่นะคะ พอเรานึ่งเสร็จขั้นตอนสำคัญคือน้ำซอสร้อน
อันนี้ยกได้
ยกมันก็ร้อนสิไปพี่เสียงยกเลย
ลองต้องแตะต้อง
อุ้ยปูสุกแล้วเนี่ย สรุปไม่ได้ทำอะไรเลย ยืนเฉยๆต่อไปนะคะ ก็จะนึ่งข้าวโพด ขั้นตอนสำคัญทำน้ำซอส หอมเนย กระเทียม น้ำพริกเผาค่ะ โอ้ ว่ามาว่ะ วันนี้ก็จะมีน้องๆทีมฟุตซอลนะคะ มากินด้วยกัน น้ำหกร้อย
ไปคนหนึ่งไป
ดูดีนะ กุ้งถัง search เลยอุ้ยสีสวยมากพี่เสียง หวาน เอาทุกอย่างที่เรานึ่งมาคลุกกันเลยชาติอร่อยมากทำขายแล้วรวยอ่ะ
เดี๋ยวใส่นี้หรอกในลาบ
มันไม่เยอะไปใช่ไหม
ไม่เยอะ ใส่ใส่เสียงเงา ยังเดียวยังยากเลยยังเอาซอง
เหลือหอยนะคะ ลืมใส่
รอผัดรอ หอยก็
โหดูน่ากินอ่ะ
ทำไมปากเลอะขนาดนั้นหอยใช่ไหมเนี่ย
เยอะมาก